พวกเราชาวไทยจะต้องได้เห็นสิ่งนี้ค่ะ เพราะนี่คือ planner นะคะ สมุดบันทึกที่แพงที่สุดแล้วค่ะ ตั้งแต่ครูเนยซื้อมาไม่เคยซื้อสมุดบันทึกที่ราคาเท่านี้มาก่อน สวัสดีค่ะ อยู่กับครูเนย Passion to Win ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox หนังสือ planner สมุด planner ที่แพงที่สุดตั้งแต่ครูเนยซื้อมา <laughs> ฉัน energy ดีมากนะคะ อยากจะมา unbox ให้กับพวกเราชาวไทยนะคะ พวกเราชาวไทยจะต้องได้เห็นสิ่งนี้ค่ะ เพราะนี่คือ planner นะคะ สมุดบันทึกที่แพงที่สุดแล้วค่ะ ตั้งแต่ครูเนยซื้อมาไม่เคยซื้อสมุดบันทึกที่ราคาเท่านี้มาก่อน อยากรู้ไหม อยากรู้ไหมว่าข้างในหน้าตาเป็นไง เออ อยากรู้ไหมว่าหน้าตาเป็นไงแล้วราคาเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูเนยจะพาพวกเราไปแกะกล่อง Unbox ไปพร้อมๆกัน เอาละ เอาละค่ะ แทมทะแดมแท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 มและนี่นะคะก็คือสมุดบันทึกของ Amanda Lashley กิ้ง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 หลายคนอาจจะรู้จักแต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวคุณจะ insert ภาพเขาให้ดูนะคะ เขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยนะคะ แล้วก็รักการจดแบบ bullet journal นะคะ รวมถึงการเป็นเจ้าของนะคะ ในการผลิต Doodle Plan เล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้ที่ครูเนยบอกว่ามันแพงที่สุดตั้งแต่ครูเนยซื้อมา คือราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า เหรียญ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็จะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แต่ตอนที่ครูซื้อมาเนี่ย ครูซื้อมาตอนที่เขาแบบลดราคานะคะ เป็นแบบเซลล์และนี่เซลล์แล้วด้วยนะ จะอยู่ที่ราคา สามสิบห้า เหรียญ ตกเป็นเงินไทยคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆ แล้วก็อันนี้คือยังไม่รวมค่าส่งนะคะ สมุดเล่มเดียวนี่คือ หนึ่งพันสองร้อย ถูกป่ะ แล้วค่าส่งอีกก็เบ็ดเสร็จก็ค่าส่งอีกประมาณพันกว่าบาท ก็เบ็ดเสร็จรวมแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะ อันนี้คือ เอ่อราคาสมุดบันทึกเล่มนี้นะคะ ไม่เคยซื้อสมุดราคา สองพันห้าร้อย มาก่อน เดี๋ยวเราจะมา unbox กันว่าแล้วข้างในมันหน้าตาเป็นอย่างไรให้กับเพื่อนๆพวกเรานะคะ ได้ได้ดูกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหน้าตาด้านในค่ะ อันนี้น้องก็จะเป็นปกหนังนะคะ เปิดมาก็จะมีคู่มือการใช้งานค่ะ รวมถึงด้านหน้าสุดเขาก็จะให้เราเขียนชื่อนะคะ This planner belong to นะคะ สมุดบันทึกเล่มนี้เป็นของใครนะคะ หน้า overview นะคะ ปฏิทิน มีการเขียน reflection นะคะ ทบทวนว่าปีที่แล้วเป็นยังไง เป้าหมายในปีนี้ของเราเป็นยังไง Thing to check out นะคะ มีอะไรที่เราต้องทำให้มันเสร็จด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของด้านในที่ครูเนยจะ go through ให้ดูคร่าวๆนะคะ มันก็จะเป็นแต่ละเดือนเนาะ มี mood tracker นะคะ หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นหน้า weekly นะคะ ก็คือบันทึกรายสัปดาห์นั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละเดือนนะคะ เขาก็จะมีธีม มีการตกแต่งที่แตกต่างกันนะคะ มันมีความน่ารัก แล้วก็มีแพทเทิร์นมาให้เลย เหมาะกับมือใหม่สำหรับคนที่เพิ่งหัดจดบันทึก หัดวางแผนตารางงานนะคะ ข้อดีก็คือมันเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็จะดูง่ายแถมยังมันน่ารักอ่ะ เหมาะกับคนที่แบบฉันวาดรูปไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย ครูเนยคิดว่าอันเนี้ยก็จะ เอ่อเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นจดบันทึก แล้วก็อยากได้ไอเดียในการจดนะคะ และความน่ารักของสมุดบันทึกอีกอย่างหนึ่งที่ครูเนยชอบมากเลยนะคะ ก็คือริบบิ้นเนี่ยมันมีสองเส้น ซึ่งความสองเส้นก็อาจจะดูเฉยๆใช่ป่ะ แต่มันมีตัวห้อยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง มีความแบบน่ารักละมุนเป็นไอเต้านะคะ เป็นแบบสีแบบทองๆแบบนี้คือ คือน้องน่ารักมาก อันนี้คือสิ่งที่ครูเนยชอบนะคะ ชอบไม่ไหว ก็เหมาะกับผู้หญิงแบบแบ๊วๆ น่ารักน่ารักแบบเรานะคะ เออ ใครชอบเหมือนครูเนยบ้าง คราวนี้นะคะ เดี๋ยวครูเนยจะเริ่มในการจดให้กับพวกเราดูแล้วกันเนาะ พวกเราจะได้พอเห็นภาพว่าพอถึงเวลาจริงๆมันใช้การอย่างไรนะคะ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่เดือนจูนหรือว่าเดือนมิถุนายนนะคะ ครูเนยเริ่มวางแผนในเดือนมิถุนายนให้กับพวกเราได้ดูกันเลยนะคะ ซึ่งกระดาษของ Journal เล่มนี้เนี่ยเขาค่อนข้างหนา แล้วเวลาที่เราวาดรูปนะคะ ครูเนยใช้สีเมจินะคะ ก็วาดไปนี่ก็คือไม่มีซึมเลย นี่ครูเนยเปิดให้ดูว่าไม่มีสีที่มันซึมทะลุกระดาษออกมาเลยนะคะ เราก็ตกแต่งด้วยสีน้ำเงินนะคะ ครูเนยจะใช้ สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ เป็นแม่สีทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เขียนโก แล้วก็ เขียนเป้าหมายราย รายเดือนของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หน้านี้มันจะเป็นหน้าที่เรียกว่า monthly log นะคะ ก็คือบันทึกรายเดือนนั่นเองค่ะ ในแต่ละเดือนมีกิจกรรมไหนที่เราต้องทำให้เราโน้ตเอาไว้นะคะ คิดถึงตอนที่เราวางแผนแบบสมัยเด็กๆ หรือว่าเราเขียนตารางสอนอะไรแบบนี้ เนี่ยแหละคือการ set up นะคะ ปกติแล้วเนี่ยครูเนยก็มักจะใช้กระดาษว่างเปล่าแล้วก็เขียนเองตกแต่งเองนะคะ ข้อดีของเขาก็คือพอมีคนทำวาดตารางตารางให้แล้วเนี่ยครูเนยก็รู้สึกว่ามันประหยัดเวลาไปได้มากเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้เวลาบางส่วนเนี่ยในการวาดรูปตกแต่งมันทำให้ครูรู้สึกว่าเออครูเพลินมากสนุกดีเหมือนแบบเหมือนซื้อสมุดระบายสีมาเลยทุกคนมันก็ฝึกเรื่องของสมาธิทำให้เราคลายเครียดด้วยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะของการจดบันทึกแบบ Monthly Log หรือว่าบันทึกรายเดือนนะคะ ก็คือการวางแผนว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีอะไรที่จะต้องทำบ้าง ทำให้เราเห็นภาพรวมของทั้งเดือนนั้นค่ะ หน้าถัดมานะคะ คือเป็นหน้าที่เรียกว่า Habit Tracker หรือการบันทึกดัดนิสัยนั่นเองค่ะ สมมุติว่าครูเนยนะคะ อยากจะฝึกนิสัยใหม่ๆ อย่างเช่นการ affirmation การ gratitude การนั่งสมาธิ การเอ่อออกกำลังกายต่างๆนะคะ เห็นไหม ครูเนยก็จะทำสิ่งนี้ วันไหนที่ครูเนยออกกำลังกายแล้วแบบนี้ค่ะ เราก็มาระบายสี เรามาติ๊กถูกนะคะ ทำให้เราเห็นว่าในแต่ละเดือนนั้นเนี่ย เราได้ฝึกนิสัยใหม่เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือจะเป็น habit tracker ค่ะ ในด้านขวามือที่เราเห็นนี้นะคะ เรียกว่า mood tracker หรือว่าบันทึกติดตามอารมณ์นั่นเองค่ะ อย่างที่คุณเนยเคยสอนไปในหน้าไลฟ์นะว่าคนสำเร็จอะเขารู้เรื่องนี้ว่าพลังงานเท่ากับพลังเงิน แล้วไอการที่เรามีพลังงานหรือมี energy สูงๆ ก็เกิดจากการที่เรารู้จักควบคุมอารมณ์ของเรานั่นเองค่ะ เพราะอารมณ์คืออนาคต อารมณ์คืออนาคตที่กำหนดโชคชะตาชีวิตของเรานะคะ ดังนั้นถ้าวันนี้เราสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ให้เป็นบวกอยู่เสมอได้ นั่นแปลว่า เฮ้ย ฉันมาถูกทางแล้ว เนี่ยแหละ ฉันมีนิสัยของคนสำเร็จแล้วนะคะ Mood Tracker ก็เลยมีหน้าที่ในการติดตามนิสัยเท่าทันอารมณ์ของตัวเองว่า แต่ละวันให้เราประเมินตัวเองว่าภาพรวมวันนี้อารมณ์เป็นไงบ้าง อารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดี อารมณ์แบบขึ้น ขึ้นลงลง หรืออะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้ว่า โอเค ครั้งหน้านะ เดือนหน้านะ เราควรจะปรับปรุงอารมณ์นะ ควบคุมอารมณ์ให้มันดีมากยิ่งขึ้น หน้าต่อไปนะคะ คือการเขียน weekly log หรือบันทึกรายสัปดาห์ค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้เห็นภาพรวมของรายเดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ ในลำดับถัดไปเนี่ยมันคือการวางแผนรายสัปดาห์ ว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ คุณเนยก็วางแผนเลย โอเค วันจันทร์ต้องทำนี้ หนึ่ง สอง สาม วันอังคารต้องทำอันนี้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยค่ะ นี่คือตารางการเขียนเขาเรียกว่า weekly log นั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สำหรับการวางแผนรายเดือนแล้วก็รายสัปดาห์ค่ะ หน้าที่ต่อไปก็คือปิดสมุดนะคะ แล้วเราก็ไปลงมือทำค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะวางแผนดีแค่ไหนนะคะ ถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนการวางแผนหรือเปลี่ยนไอเดียที่เราคิดอยู่ในหัวกลายเป็นการลงมือทำได้ มันก็อาจจะไม่สำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้จริงไหมล่ะคะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ครูเนยมีข่าวดีมาบอกค่ะ ก็คือครูเนยจะเปิด pre-order หนังสือเป็น planner แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มันจะมีความน่ารักกุ้งกริ้งสไตล์ครูเนย Passion to Win ในราคาที่จับต้องได้ เข้าถึงได้เธอไม่ต้องแบบไปกดสั่งจากที่เมืองนอกเมืองนา โอเคไหม เดี๋ยวฉันจะผลิตให้เธอเอง ใครสนใจนะคะ ซี เอฟ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจำนวนนะ ว่าจะเอากี่เล่ม โอเคป่ะ ซี เอฟ ห้าร้อยเก้าสิบ พร้อมกับจำนวน แล้วก็แจ้งไปที่ทางแอดมินได้เลยนะคะ ถ้าครบ หนึ่งร้อย เล่มนะคะ ครูเนยจะทำการสั่งผลิตแล้วก็ เดี๋ยวเราเอาพวกเนี้ยส่งมือถึงบ้านกับพวกเราทุกคนที่ ซี เอฟ มานะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวครูเนยจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการจดบันทึกในเรื่องอะไรอีกก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ